Say hi นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะไปเที่ยวนครปฐมนะคะ จริงๆอ่ะเคยไปกับคุณแม่สองคนแล้วครั้งหนึ่งนะ ตอนที่ไปกับคุณแม่ตอนนั้นนะคะ ก็คือเที่ยวเยอะมาก ไปวัดไร่ขิง วัดหนองพงนก เอ่อตลาดดอนหวายนะคะ คือไปเที่ยวเยอะมากแต่ว่าเฟิร์นก็ทำเป็นเอ่อคลิป short สั้นๆเนาะแล้วทีนี้เนี่ยเฟิร์นไปเจอวัดวัดหนึ่งมานะคะ ชื่อว่าวัดดอนขนาก ซึ่งเป็นวัดที่เขาบอกว่าเป็นศูนย์รวมนะคะ ขององค์ปู่พญานาคครบทั้งเก้าตระกูลเลยค่ะ ก็คือเราเป็นสายมูอยู่ละ เราเป็นสายพญานาคอยู่แหละ ก็เลยจะไปที่วัดดอนขนากกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปที่จังหวัดนครปฐมกันค่ะ Let's go โอเค ถึงวัดดอนขนากเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่ค่อยมีคนเพราะว่าเฟิร์นอาจจะชอบมาเที่ยววันธรรมดา เพราะแบบนี้แหละแบบคนไม่ไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเที่ยวแบบชิลๆสบายๆเข้ามานะคะ อันนี้เป็นวิหารองค์พ่อจตุคามรามเทพนะคะ เดินมาข้างๆองค์พ่อจตุคามนะคะ มีไหว้พระลอดโบสถ์สะเดาะเคราะห์ถวายดวงชะตา เราเป็นวัยรุ่นแบบสายบุญนะคะ <laughs> คนจะชอบแบบเที่ยววัดอะไรแบบนี้มาก ชอบเที่ยววัดทำบุญ
วันนี้เป็นวันมงคล ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโช
อุโบสถ นะครับ ก็สอบถามได้ที่คุณพี่
โอเคค่ะ เราทำบุญถวายสังฆทานกรวดน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไหว้พระลอดโบสถ์กันนะคะ
ไหว้พระปิดทองข้างในก่อนแล้วค่อยเของมาลอดโบสถ์นะ
ไหว้พระปิดทองตรงนี้กันก่อน
ตรงนี้ด้วยถวายกับลูก พระธรรมานุภาเวนะ
แล้วตรงนั้นคืออะไรหรอ ทุกคนทำอะไรกัน เขียนเขียนชื่อหรอ เขียนอึ๊บ อึ๊บ โอเค แล้วรอดยังไงต่อ แค่นี้เหรอ แต่ว่านี่เขาบอกว่า อ๋อ นี่นี่นี่ พอรอดเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะ พอรอบที่หนึ่งหายทุกข์หายโศกโรคภัย รอบที่สองอายุยืนสุขภาพดีรอบที่สามรวยรวยรวย อ๋อ โอเค เราจะต้องเดิน นี่นะคะ วนรอบตรงนี้โทมนิตโรมนุสสา สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ รวย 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 สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตโรปุญญเขตังโลกัสสาติ สาธุ ลอดโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หนึ่งครั้ง
ไปเข้าห้องน้ำโอเคเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย
อะระ
ห้องน้ำดีนะคะทุกคน ห้องน้ำสะอาด ห้องน้ำใหม่ อุ้ยเอาจริงที่นี่คือกว้างมากเลยนะ มันใหญ่มาก เดินไม่ทั่วเลย เพิ่งคิดว่าถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่คนน่าจะเยอะนะคะ มีอะไรอ่ะ ลอดถ้ำลงแพแลมังกรไหว้พระนอน อุ้ยชอบอ่ะเฟิร์นไม่คิดว่ามันจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ เขามีจุดให้เที่ยวจุดให้แบบไหว้เยอะมากทุกคน ตรงนี้คือไหว้พระนอน สีขาวแบบนี้สวยมากทุกคนดูสิ อุ้ยฉันเหมือนแบบคนแก่เที่ยววัดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อันนี้คือต้องเอาดอกไม้ไหว้ข้างในหรือเปล่าคะ
อ่าดอกไม้เนี่ยขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วค่ะ
หยิบได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เราจะ เอาดอกบัวขึ้นมาไหว้ข้างบน กันนะคะ โอ้ มันร้อน มันเลยไม่มีคนเลย <laughs> ไม่มีคนเลยเพราะว่าข้างบนมันร้อนสาธุ ถึงว่าทำไมไม่มีใครขึ้นมา ร้อนร้อนร้อน มันร้อนค่ะ มันร้อน ก็เลยไม่มีใครขึ้นมา มีเฟิร์นคนเดียว ไหว้พระตรงนี้เสร็จแล้ว เราไปไหว้พญานาคกัน เฮ้ยทุกคน สวยมาก สวยมาก สวยมากสวยมาก ชอบ โอเคแต่อากาศก็ร้อนมากเช่นกัน อ๋อเขามีใบสีมีอะไรด้วย
ความสมหวังดังใจปรารถนานะมารักษาบุญเดิมเติมบุญใหม่ให้เป็นกำไรชีวิตเป็นนิมิตที่ดี
เฟิร์นมาเจอใบสีอันนี้ เพราะว่าเห็นว่าอันเนี้ยโดนบังอยู่อันเดียวเลย แล้วรู้สึกว่าอยากได้อันนี้ค่ะ ก็เลย เดี๋ยวเอาอันนี้ไปไหว้พ่อปู่พญานาคกัน
เลิกงานแล้วก่อนเลิกงานวันต้นนั้นมีมากบอกกับปากห่างไม่ทำหน้าขันหนอ ดีแต่อยาก
ร้อนๆนี่แหละขัง <laughs> แดดเปรี้ยงๆฟ้าเปิด เออ
เราเป็นอะไร
เลยนะครับอธิษฐานดีๆครับขอพรขอบุญขอบารมีเปิดโชคเปิดแรงได้บุญเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายนะครับหรือจะมาให้อาหารปลามานั่งดูปลามาลุกขึ้นมาดูปลาเต้นที่ศรัทธาทำบุญนะขอให้เราไม่ได้กลับไม่ได้
อุ๊ย ข้างในข้างหลังมีคาเฟ่ด้วย ข้างหลังตรงองค์ปู่ตรงนี้มีคาเฟ่นะคะ ต้องหาอะไรเย็นๆกินอ๋อเขามีข้างในด้วยแม่ เขามีข้างในตรงนี้ด้วย ขอสั่งน้ำอะไรเย็นๆกินก่อน แม่เอาลาเต้งั้นเฟิร์นเอาสตรอเบอรี่โซดาเฮ้ยเฮ้ย
พวกชาดำมั้ง
สตรอเบอรี่โซดาหนึ่ง ชาดำเย็นหนึ่งโอเค นี่ค่ะ สแกนจ่ายครับ ร้อนมาก นี่เฟิร์นสั่งเป็นสตรอเบอรี่โซดามานะคะ อากาศแบบนี้เราต้องการความสดชื่น ขอลองชิมหน่อย เฟิร์นเป็นคนไม่กินกาแฟ กินแล้วง่วง แต่เคยแบบว่าทำงานเป็นพนักงานชงกาแฟมาก่อนนะคะ สมัยเออหกเจ็ดปีที่แล้ว เคยเป็นแม่ค้าขายน้ำมาก่อนนะคะ
ร้อนอ่ะ
หืมสดชื่นเลยแม่ โอเคค่ะ เราแวะพักตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตลาดทุ่งบัวแดง เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันที่ตลาดทุ่งบัวแดงนะคะอุ้ยหนูว่าน่าจะร้อน ร้อนไหม
ถามแม่มันจะรู้ไหมว่าไม่รู้จัก
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันอีกทีนึงนะคะ ว่าแบบจะไหวไหมจะหาอะไรกินจะเดินหาอะไรกินกันนะคะ มาถึงตลาดทุ่งบัวแดงเรียบร้อยแล้ว เขาเปิดหรือเปล่าอ่ะ ทุกคนค่ะมันเงียบมากเลย ดูรถไม่มีมีรถเรา ได้ค่ะ ได้ค่ะ อุ้ยหนูคิดว่าไม่เปิด
คนจะเยอะเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ถ้าวันธรรมดาช่วงเช้าคนก็จะเยอะ
โอเคค่ะ เย่ กินข้าว แม่นั่งเรือไหมแดดแบบนี้ <laughs> ทุกคนมันคือที่ที่พี่จูดี้กับพี่คันแลนเคยมานี่นา เออมันก็ว่าอยู่ว่ามันดูคุ้นๆ
มีเมี่ยงหอยเชอรี่ ไก่นักเก็ต ไข่ตุ๋นหม้อไฟ กะหล่ำปีน้ำปลา
ครับ
แล้วก็ข้าวสามจานนะคะ
ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรารออาหารมาเสิร์ฟนะคะทุกคน หิวมาก นี่นะคะ ตอนนี้นะคะได้สิน <laughs> ได้สินค้า <laughs> นี่นะคะ ได้อาหารครบแล้ว เออ มีไข่ตุ๋นหม้อไฟนะคะ นี่แล้วก็เมี่ยง หอยเชอรี่กะหล่ำปีผัดน้ำปลาแล้วก็นักเก็ตครบแล้วเรียบร้อย คือปกติอะเมี่ยงธรรมดาเมี่ยงปกติเฟิร์นก็ไม่เคยกินอยู่แล้ว อันนี้ขอลองครั้งแรกในวิชิต <laughs> แม่กินยังไงอะ
เดี๋ยวใส่ที่ใส่ทุกอย่าง
อืม
แล้วค่อยตักน้ำจิ้มราดทีหลัง
หอมอะ แล้วหนูไม่กินอันเนี้ยไม่ใส่ได้ปะ
ไม่ใส่ไม่ใส่ได้ไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องใส่
ไม่ชอบหมดเลย
ก็กินแค่นั้นพอ
ไม่
แล้วจะสั่งมาทำไม
ก็กินแค่นั้นพอ
นี่
นี่นาว
ซื้ออันนี้น่าจะอร่อย
นั่น
นี่ เมื่อกี้มันโดนมะนาวไงแล้วเปลือกเราเอาออกไหมแม่แล้วกินได้หมดเลย
กินหมดแล้วแหละ
อร่อย
ผสมกันมันก็อร่อยเชียว
อร่อย อร่อย แล้วก็อันนี้หอยเชอรี่อ๋อเขามี ไม้จิ้มแค่วมาให้นี่นะ หอยตัวใหญ่มากทุกคน อืม อื้อหือ <laughs> อร่อย น้ำจิ้มแซ่บมากแม่ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราสามคนแม่ลูกขอทานอาหารมื้อนี้กันก่อนนะคะ ไปกินข้าว กินอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ หมดเกลี้ยงค่ะ หิวมาก คนชอบมาก อร่อยมาก คือตอนแรกอ่ะเฟิร์นคิดว่าตลาดน้ำทุ่งบัวแดง คือตลาดน้ำที่มีของขายมีอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นไม่คิดว่ามันจะคือที่นี่ <laughs> เราจะยังไงดีอ่ะ เราจะนั่งเรือเหรอ ไม่นะ <laughs> อ๋อจริงๆมันก็มีตลาดนะคะทุกคน จริงๆโซนนึงก็มีของขาย แต่พี่เขาบอกว่าคนจะเยอะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้วันธรรมดาก็เลยแบบไม่ค่อยมีคนอะไรเงี้ย เรากินอิ่มแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะโดนชาเขียวสักแก้วหนึ่ง เอาชาเขียวเย็นแก้วหนึ่งค่ะ โอเคค่ะทุกคนเรากำลังจะกลับบ้านกันนะคะทริปวันนี้ก็ประมาณนี้นะอย่างที่บอกคือเฟิร์นอยากมาวัดดอนขนากเพราะว่าเห็นว่าเออเขามีพญานาคที่แบบครบทั้งเก้าตระกูลเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็ใกล้กรุงเทพเราก็เลยอยากมานะคะ วันนี้ก็เลยมากันแล้วก็เนี่ยไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ ก็อาจจะสั้นหน่อยแล้วก็ไม่ได้พาไปไหนเยอะแล้วมันก็เย็นแล้วแล้วเราก็กลัวรถติดนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย